สวัสดีครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ เราก็จะมาดูเรื่องการ manage ตัว Cisco device นะครับ ซึ่งวิดีโอชุดนี้นะครับก็จะเป็น chapter ที่ 2 นะครับของโมดูลที่ 6 นะครับใน ICND 2 นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เราจะต้องมาดูเรื่องโครงสร้าง Architect ของตัว <coughs> อุปกรณ์ก่อนนะครับ ก็หลักๆเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย CPU นะครับ แล้วก็มี RAM นะครับเพื่อใช้ในการทำงานนะครับ พอมี RAM แล้วเนี่ยมันก็จะมีตัว NVRAM นะครับ NVRAM เนี่ยจะเป็น RAM ที่พอปิดไฟแล้วไม่หายนะครับ เอาไว้เก็บตัว config คือตรงนี้เนี่ยจะเก็บ running config นะครับ แล้วตรงนี้เราก็จะเก็บเป็นไว้ startup config หมายความว่าถ้าเกิดสมมุติเราปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ มันก็จะเอา config จากนี้ไปใช้นะครับ ส่วน IOS เองก็จะเก็บไว้ใน disk ตรงนี้นะครับ เปรียบเทียบเหมือนกับ hard disk แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น flash drive นะครับ ก็จะเก็บ IOS ไฟล์ไว้นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับเราก็จะมีตัว System Control นะครับที่ติดต่อกับพวก interface ทั้งหลายแหล่นะครับ ทีนี้มาดู ROM function บ้างนะครับ โดยปกติ ROM เนี่ยคือตัวที่เกิดเป็น process แรก ๆ ตอนที่เราบูตเครื่องนะครับ ก็มันจะทำการ <coughs> step ก็ประมาณว่ามันจะมีการทำ post ก็คือการทำ hardware check นะครับว่าในเบื้องต้นว่ามีฮาร์ดแวร์เสียหรือเปล่านะครับตอนบูตนะครับ แล้วก็มันจะเข้าโหมดตัว bootstrap นะครับ เพื่อที่จะไปหาว่าไอ้ตัว IOS ของเครื่องอยู่ที่ไหน เพื่อที่จะได้ทำการโหลด IOS ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัว ROM monitor นะครับเป็น prompt นะครับ คล้ายๆ Windows ที่เราเข้า Safe Mode ประมาณอย่างนั้นนะครับ ก็คือเป็นโหมดพิเศษนะครับที่รันได้บาง command นะครับ ทีนี้มาดูstep นะครับในการ power on ของเครื่องนะครับตอนที่เครื่องบูตขึ้นมานะครับ มันจะเข้าสู่ฟังก์ชัน ROM นะครับ แล้วมันก็จะเริ่มทำการทำ POST หรือ POST นะครับ ก็คือทำการเช็คฮาร์ดแวร์เช็ค Memory นะครับ เช็ค CPU ว่าเสียไหม Memory ใช้ได้ครบหรือเปล่านะครับ เป็นการเช็คฮาร์ดแวร์เบื้องต้นก่อน ถ้าผ่านเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะทำการโหลดตัว Bootstrap ขึ้นมา Bootstrap ก็คือเป็นโปรแกรมเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ <coughs> ในการโหลดไอตัว IOS จริงๆนะครับ หลังจากที่โหลดตัว Bootstrap ขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับ Bootstrap มันก็จะเริ่มไปทำการโหลด IOS ตัวจริงนะครับ ซึ่ง IOS เองอาจจะอยู่ใน Flash Drive นะครับ หรืออาจจะอยู่ในตัว TFTP Server นะครับ Flash Drive หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็หน้าตาประมาณอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู Cisco นะครับ Flash Card มันก็คือ Memory Card ธรรมดานะครับ อย่างรูปนี้ชัดหน่อยนะครับ ที่เราเสียบเข้าไป Memory Card ตัวนี้ก็คือ Memory ที่เราเอาไปใช้ในกล้องถ่ายรูปธรรมดาของเรานี่แหละครับ อย่างตัวนี้เป็นยี่ห้อ SanDisk นะครับ เป็น Compact Disk นะครับ โอเค หลังจากตรงนี้นะครับ พอมันโหลด IOS เสร็จนะครับ ก็จากนั้นมันก็จะทำการโหลดตัว config file นะครับ ซึ่งโดยปกติมันมักจะอยู่ใน NVRAM นะครับ ถ้าเกิดไม่อยู่ใน NVRAM มันก็จะไปหาใน TFTP server นะครับ ถ้าหาไม่เจอเลยนะครับ ก็จะเข้าสู่ prompt เพื่อให้ทำการ set up ตัวโหมดตัว config นะครับ เหมือนกับเป็นเครื่องที่ใหม่ๆ มาจากโรงงานเพิ่งแกะกล่อง มันก็จะยังไม่มี config ใช่ไหมครับ มันก็จะเข้าสู่การโหมดของการ set up ตัว config ให้เลยนะครับ ทีนี้ในตัวการบูตเนี่ยนะครับ มันจะมี Memory อยู่ก้อนตัวเล็กๆนะครับ เป็นก้อนเล็กๆ ขนาด 16 บิตนะครับ ซึ่งเราเรียกมันว่า configuration register นะครับ ซึ่งไอ้ตัว 16 บิตเนี่ยนะครับ มันก็จะการเซตค่า 16 บิตตรงนี้เนี่ย มันจะส่งผลต่อ behavior ของตัว router นะครับ อย่างเช่นตัว 4 บิตสุดท้ายนะครับ least significant 4 บิตเนี่ยนะครับ จะใช้ในการ config ตัว register ที่ใช้เป็น boot field นะครับ ว่ามันจะ boot แบบไหนนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูตรงนี้นะครับ step แรกนะครับ อยู่ตรง prompt ตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง show version ก่อนนะครับ แล้วหาดูบรรทัดนะครับ ที่ขึ้นต้นด้วย configuration register นะครับ ก็อันนี้คือค่าของมันนะครับ มีขนาด 16 บิตนะครับไอตัวอักษรตัวเลขหนึ่งก็คือ 4 บิตนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าไอ้ตัวเลขสุดท้าย 4 บิตสุดท้ายนี่นะครับ เป็นตัวบอก boot นะครับว่ามันจะ boot แบบไหนนะครับ ก็คือเลข 2 เนี่ยนะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยจะมีค่าเป็น 2102 นะครับ ลองดูนะครับ ซึ่งโดยปกติอย่างที่ผมบอกก็คือว่าเวลาบูตมันจะไปเอามาจากตัว flash นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนมันใช่ไหมครับ เราก็เข้าไปที่โหมด config terminal ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง config register นะครับ แล้วก็ใส่ค่าเต็มๆลงไป 0x2101 นะครับ เพราะเราต้องการจะเปลี่ยนไอ้ตรงนี้4บิตสุดท้ายเนี่ยจากเลข 2 เป็นเลข 1 นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูพฤติกรรมของมันนะครับ หลังจากนั้นก็ exit นะครับ พอ exit เสร็จปุ๊บ เราอย่าลืมนะครับ จะต้อง copy running เพราะไอ้ตอนแก้นี่เราแก้อยู่ใน RAM ใช่ไหมครับ เราก็ต้องทำการ copy จาก RAM ลงใน NVRAM ก็คือ startup config นะครับ หลังจากที่ copy เสร็จปุ๊บนะครับ ลองโชว์ดูอีกทีนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าค่าของมันนะครับ จะยังเป็น 2102 ยังเป็นค่าเดิมอยู่นะครับ เพราะว่าไอ้ตอนที่เราเซตเนี่ย เดี๋ยวมันจะเริ่มมีผลนะครับ ตอนที่เราบูตเครื่องครั้งใหม่นะครับ ก็ทีนี้มาดูstep ของมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาเราเตอร์มันบูตนะครับ มันจะเช็คไอ้ตัว configuration register ก่อนนะครับ แล้วเช็คดูที่ 4 บิตสุดท้ายนะครับ ว่าเป็นเลขเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นเลข 0 นะครับ ก็หมายความว่าให้เข้าไปสู่ ROMmon นะครับ ก็คือโหมด Safe Mode ประมาณอย่างนั้นนะ คล้ายๆ Windows Safe Mode นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็น 2 นะครับ 3 4 5 จนถึง F นะครับ ก็คือไอ้ค่านี้ที่ตอนแรกมันเป็นเลข 2 อยู่ใช่ไหมครับ อันนี้หมายความว่าให้ทำการเช็ค boot command แล้วก็โหลด Cisco IOS เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเลข 1 ก็คือตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นเลข 1 แล้วนะครับ ก็คือพฤติกรรมของมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ มันก็จะบอกว่าทำการเช็คไอ้ตัว IOS จากในแฟลชก่อนว่าเจอไหมนะครับ ถ้าเจอนะครับ ก็ให้โหลดนะครับ แต่ถ้าไม่เจอก็ค่อยไปเช็คใน TFTP นะครับ ถ้าเจอใน TFTP ก็โหลด แต่ถ้าไม่เจอก็ค่อยไปที่ ROMmon นะครับ นี่ก็จะเป็น step ของมันนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ step การโหลด IOS นะครับ ปกติเวลาเราบูตขึ้นมาบูตเครื่องขึ้นมานะครับ มันก็จะเริ่มทำการเช็ค POST นะครับ แล้วก็เข้าสู่ Bootstrap นะครับ แล้วก็เริ่มหาว่าตัว IOS อยู่ที่ไหนนะครับ พอหาเจอปุ๊บใช่ไหมครับ ตัวนี้ IOS ก็จะเริ่มโหลดขึ้นนะครับ แล้วก็เนื่องจาก IOS มันเป็น compress อยู่ มันก็จะทำการ decompress แล้วก็เอาไปลงไว้ใน RAM เพื่อเตรียมทำงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็น step ปกติตอนบูตเครื่องนะครับ ทีนี้พอบูตมานะครับ พอเราโชว์เวอร์ชันดู เราก็จะเห็นเลยนะครับว่า IOS ที่โหลดมาเนี่ยเป็น IOS เวอร์ชันอะไรนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ มันก็จะบอกว่าเป็น IOS ของแพลตฟอร์ม Router 2009 นะครับ แล้วก็ IOS Image เป็นแบบ Universal นะครับ เดี๋ยวเราจะมีการพูดเรื่องตรงนี้ในสไลด์ท้ายๆนะครับ ตรงนี้บอกเวอร์ชันของ IOS นะครับ แล้วก็อันนี้คือ System Image File ก็คือ IOS file นะครับ นี่คือชื่อตรงนี้นะครับ ซึ่งไฟล์ตรงนี้เนี่ย จริงๆ มันเป็น binary file หาดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ Cisco นะครับ ซึ่งคนที่จะดาวน์โหลดได้ก็ต้องเป็น partner ของเขานะครับ ถึงจะมี privilege เข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับ ก็อันนี้เป็นเวอร์ชันของ iOS นะครับ อันนี้ลองมาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็มันก็ยังโหลดมาเรื่อยๆ อันนี้เป็นหน้าที่ต่อจากตรงนี้มานะครับ ตัวนี้ก็บอกเป็นบอกระบุนะครับว่ามีพอร์ตอะไรอยู่บ้างนะครับ มี Gigabit Ethernet 2 พอร์ต มี Serial port 1นะครับ มี mem อยู่เท่าไหร่ มี non volatile นะครับ ก็คือ NVRAM อยู่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ configuration register set ไว้เป็น 2102 นะครับ ทีนี้ <coughs> step ของการโหลดตัว config เมื่อกี้เราพูดถึง step ของการโหลด IOS นะครับ หลังจากโหลด IOS เสร็จปุ๊บ มันก็จะโหลด config ใช่ไหมครับถ้าดูตามรูปนี้นะครับ ถ้าลืม ก็คือรูปนี้นะครับ พอโหลด IOS เสร็จปุ๊บ คราวนี้step สุดท้ายก็คือโหลด config ละนะครับ ว่าจะโหลดจาก NVRAM โหลดจาก TFTP หรือว่าจะเข้าคอนโซลให้ config นะครับ ก็ หลังจากที่บูตมานะครับ ก็เช็คก่อนว่ามี startup config ใน NVRAM ไหม ถ้ามีก็เอามาโหลดเลยลงแรม แต่ถ้าไม่มีนะครับ ก็เช็คดูก่อนดิว่ามันมี active link ไปที่ตัวอื่นเราเตอร์ตัวอื่น หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ตัวอื่นหรือเปล่า ถ้ามีนะครับ ก็พยายามโหลดจากตัว TFTP server นะครับ ถ้าโหลดสำเร็จก็โหลดเข้าแรมแต่ถ้าโหลดไม่สำเร็จอีกนะครับ ก็ให้ขึ้น prompt เพื่อที่จะเตรียม config คล้ายๆกับเครื่องเปล่าที่มาจากโรงงานเพิ่งแกะกล่องนะครับ มันก็จะไม่เจอทั้งที่ NVRAM ทั้งที่ TFTP นะครับ ก็เข้า prompt เพื่อเตรียม config เลยนะครับ ลองดูตรงนี้นะครับ Show running config นะครับ ก็คือเราจะดู config ที่อยู่ใน RAM นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกว่า ตอนนี้ config file มีขนาดกี่ไบต์นะครับ 1K ไบต์เองนะครับ เป็น config เล็กมากนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกนี้ show startup นี่คือดู config ที่อยู่ภายใน NVRAM นะครับ เราก็จะเห็นตอนนี้ใช้ไป 1 1,318 แล้วนะครับ ทีนี้ <coughs> มาดูตัว Integrate File System แล้วก็ Device นะครับ ก็ เราจะเห็นว่าตัว เราเตอร์เองนะครับ มันก็เหมือนกับเป็น PC ธรรมดาเครื่องหนึ่งนะครับ มันสามารถอ่านข้อมูลนะครับ อ่านจาก Flash Memory เหมือนทำตัวเหมือนกับ Hard Disk นะครับ อ่านจาก RAM ได้ อ่านจาก NVRAM ได้ หรืออ่านจาก USB ได้ ในขณะเดียวกันมันก็สามารถ connect ไปที่เซิร์ฟเวอร์ข้างนอกที่เป็น TFTP server แล้วก็อ่านไฟล์จากตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ตัว ถ้าเกิดเราใช้คำสั่ง show file system นะครับ <coughs> มันก็จะเห็นทั้งหมด drive ทั้งหมดที่มันสามารถ access ได้ว่าตอนนี้มีใครบ้าง มีขนาดเท่าไหร่ มีไซส์เท่าไหร่ free available เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เรามี flash card slot 0อยู่ 1 slot นะครับ เป็น flash card ขนาด 256 เมกนะครับ แล้วก็ใช้ไปแล้วก็เหลืออยู่ประมาณ 100 กว่าเมก 150 กว่าเมกนะครับ ส่วน NVRAM นะครับ ก็จะเป็น NVRAM ขนาดประมาณ 200 กว่า K นะครับ ตอนนี้ 262K ใช้ไปนิดเดียวเองนะครับ เหลืออยู่ตั้ง 255K นะครับ ทีนี้ <coughs> มาดูเรื่องของการ manage Cisco IOS นะครับ ไอ้ตัวอุปกรณ์เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะคอย backup นะครับไอ้ตัว IOS เผื่อว่าเครื่องมันเสียใช่ไหมครับ เพราะไอ้ตัว IOS นี่เป็น IOS ที่เราจะต้องจ่ายเงินซื้อมา ดังนั้นเผื่อเครื่องจะเสียดังนั้นเราทำการ backup เก็บไว้ก่อน เราก็จะทำการ backup นะครับ copy ตัว IOS นะครับจาก flash drive เนี่ยนะครับ มาไว้ที่ TFTP server ต่างหากนะครับ แล้วถ้าเกิดเผื่อฉุกเฉินขึ้นมานะครับ ส่งเครื่องไปซ่อมได้เครื่องใหม่มานะครับ เขาก็จะให้เฉพาะเครื่องเปล่ามา เราก็ต้องทำการ Copy ไอตัวที่เราเคย backup ไว้ IOS เนี่ยนะครับ ลงมาไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดู Cisco IOS Image File Name มันก็จะมีวิธีในการตั้งชื่อนะครับ กลุ่มแรกนะครับก็จะเป็นตัวบอกว่าตัวนี้อยู่บนแพลตฟอร์มอะไร เช่น C 2009 ก็คืออยู่ตัวนี้เป็น IOS ของตัว router 2009 นะครับ ส่วนตัวถัดมานะครับ อันนี้บอกว่า Universal ก็จะเป็น Feature Set Universal นะครับ ก็คือ IOS ตัวนี้เป็น IOS แบบ General แบบพื้นฐานนะครับ MZ ตัวนี้ก็จะบอก file format นะครับ M run in RAM Z ก็ compress นะครับ แล้วก็ตัวนี้ 15.152 115.2.4 M1 ตัวนี้ก็คือเวอร์ชันของตัว IOS นะครับ bin จะบอกว่าเป็น binary นะครับ ทีนี้ <coughs> ตรงนี้นะครับ การ backup ก็อย่างที่พูดไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ก็step แรกเนี่ยจะต้องเช็คก่อนนะครับว่า connectivity ลอง ping ดูซิว่าไปถึงเซิร์ฟเวอร์ไหม ถ้า ping ถึงแสดงว่าตรงนี้น่าจะได้นะครับ ก็เช็คก่อนว่าไอตัว TFTP server เนี่ยมีดิสเหลือพอไหมนะครับ ถ้าเหลือพอ คราวนี้ก็ทำการ copy ได้นะครับ จากตรงนี้มาไว้ตรงนี้นะครับ ลองดู command นะครับ step แรกลอง ping ก่อนนะครับ ไปที่จุด1.100นะครับ TFTP server โอเคไหมนะครับ ถ้าโอเคนะครับ ลองโชว์แฟลชดูก่อนนะครับว่าในแฟลช0เนี่ยนะครับไอตัว IOS ก็คือตัวนี้นะครับ มีขนาดเท่าไหร่นะครับ ขนาดนี้นะครับ ประมาณ 97 เมกนะครับ พอรู้ว่าเป็นขนาด 97 เมกก็ต้องย้อนกลับมาดูตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูที่ว่าฮาร์ดดิสก์มีเหลือพอ 97 เมกไหมนะครับ ถ้าสมมติว่าเหลือพอก็เอาเลยนะครับทำการ Copy นะครับจาก flash 0 TFTP แล้วก็เคาะ Enter นะครับ ไม่ต้องไประบุ IP หรือว่า file name นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะถามเองนะครับ เนี่ยพอเราเคาะ Enter เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะถาม source name ชื่ออะไร นะครับ ก็ เราก็ใส่ชื่อตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็เคาะ Enter นะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะถามอีกว่า remote host ก็คือไอ้ตัว TFTP server เนี่ย IP อะไร เราก็ใส่เข้าไป 172.16.1.100 แล้วเคาะ Enter นะครับ พอใส่เสร็จปุ๊บ แล้ว destination file name นะครับ จะเอาเป็นชื่อเก่าไหมนะครับ ถ้าชื่อเก่าก็เคาะ enter นะครับ ถ้าชื่อใหม่ก็แก้ชื่อซะนะครับ เท่านี้ปุ๊บ มันก็จะเริ่มทำงานนะครับ copy ไปนะครับ จนกระทั่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ <coughs> ก็ง่ายๆ ตรงไปตรงมานะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการอัปเกรดตัว IOS นะครับ สมมติว่า Cisco ออก IOS เวอร์ชันใหม่มาแล้วเราอยากจะเอามาใช้นะครับ เราก็ <coughs> ให้partner ดาวน์โหลดมาให้เรานะครับ พอได้ไฟล์มาเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับ step แรกก็เข้าเว็บไซต์ Cisco แล้วก็ไปดาวน์โหลด image file มาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องเช็คก่อนว่า TFTP กับ router connectivity เนี่ยโอเคต่อกันได้นะ แล้วก็เช็คก่อนว่าไอ้ router เนี่ยไอ้ตัว flash memory หรือ flash drive เนี่ยนะครับ มีพื้นที่พออยู่ เพราะว่าพื้นที่เดิมของมันก็เก็บ IOS ตัวนี้อยู่ใช่ไหมครับ เราก็ต้องดูก่อนว่าไอ้ไฟล์ใหม่ที่เราไปดาวน์โหลดมานะครับ เป็นขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วไฟล์เก่าที่ไอ้ flash drive อันเดิมเนี่ยนะครับ มีพื้นที่เหลือพอไหม ถ้าเหลือพอที่ยัดลงไปได้อีกอันหนึ่งก็โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการ Copy นะครับ พอ Copy ลงไปเสร็จปุ๊บ ก็ทำการ config router ให้ boot ตัว New OS แค่นั้นเองนะครับลองมาดูกัน step แรกนะครับ ลอง ping ก่อนไปที่ตัว TFTP server นะเคสนี้บังเอิญว่าเขาใช้เป็น IPv6 ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ พอ ping ไปโอเค แสดงว่า TFTP โอเคนะครับ ต่อมาเช็คซิว่าไอตัว flash drive นี่เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ถ้าดูจากรูปนี้นะครับ เหลืออยู่ 153 เมกนะครับ หลังจากนั้นก็ไปดาวน์โหลด Cisco IOS มานะครับ เก็บไว้ใน TFTP server สมมุติว่าดูแล้วนะครับใน TFTP server เนี่ยไอ้ไฟล์ที่ image ที่โหลดมานี่มีขนาดประมาณสัก100เมกแล้วกันนะครับ เรามีพื้นที่เหลืออยู่ 153 เพราะฉะนั้นพื้นที่พอนะครับ ก็ทำการ Copy ได้ เราก็บอกว่า Copy จาก TFTP ไปยังแฟลช0เคาะ Enter ปุ๊บนะครับ มันก็จะถามเองว่าแล้วไอ้ตัว TFTP server เนี่ย IP คืออะไร เราก็ใส่เข้าไปนะครับเคาะ Enter มันก็จะถามต่ออีก แล้วไอ้ file name ล่ะชื่ออะไร เราก็ใส่เข้าไปเคาะ Enter นะครับ แล้ว destination ที่จะไปลงยัง flash drive เนี่ยจะเอาชื่ออะไร ถ้าเป็นชื่อเดิมก็ copy paste มานะครับ แล้วก็เคาะ enter พอใส่ครบปุ๊บนะครับ มันก็จะเริ่มทำงาน แล้วก็จัดการ copy ลงไปที่ flash drive นะครับ พอ copy ลงไปที่ flash drive เสร็จนะครับ เราก็ต้องบอกให้ตัวเราเตอร์ไปทำการโหลดตัว image ตัวใหม่ที่เราเพิ่งเอาลงไปนะครับ ก็เข้าไปที่ config terminal นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง boot system นะครับ แล้วก็ระบุไฟล์ใหม่ นี่คือไฟล์ image ตัวใหม่ที่เราเพิ่งจะ copy ลงไปที่แฟลช0จากตรงนี้ใช่ไหมครับ พอระบุเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะต้อง copy ไอ้ running นี่ครับ อย่าลืมนะครับใน RAM กลับเข้าไปใน startup ด้วยนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ reload เครื่องนะครับ ไอ้ตัวข้อมูลใน RAM ก็จะหายไป หลังจาก copy จาก running ก็คือจาก RAM ไป NVRAM เสร็จปุ๊บ ก็สั่ง reload ได้เลยนะครับ พอ reload ปุ๊บคราวนี้ไอ้ตัว IOS มันก็จะไปโหลดตัว image ตัวใหม่ขึ้นมาทำงานนะครับ ก็ง่ายๆมีเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของการจัดการนะครับ ในเรื่อง config file บ้างนะครับ เมื่อกี้เราดูเรื่องการจัดการในเรื่องของ IOS file นะครับ คราวนี้เป็น config file เขาบอกว่าในภาพเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์หลักๆอยู่แค่ 3 ตัว คือมี RAM นะครับ มี NVRAM แล้วก็ TFTP ข้างนอกนะครับ ปกติเวลาเรา config ใช่ไหมครับ จาก terminal หรือจาก telnet เนี่ย เวลาเรา config เราจะ config ลงไปที่ RAM ใช่ไหมครับ แล้วเวลาเรา config อะไรปุ๊บ มันก็จะ merge เข้าไป ก็คือเอาไปต่อ เอาไปรวมอยู่ในนี้เรื่อยๆนะครับ มันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ ถ้าเราต้องการที่จะ backup เก็บข้อมูลจาก RAM มา NVRAM เราก็แค่บอกว่า copy นะครับ จาก running มายัง startup แค่นั้นเอง หลักการ syntax เหมือนกันนะครับ คือขึ้นต้นด้วย copy แล้วก็บอก source และ destination นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเอากลับจากนี้มาลงในนี้ก็ copy จาก startup มา running นะครับ แค่นั้นเอง ส่วนไอ้วงเล็บ merge นี้ไม่ต้องใส่นะครับ อันนี้เป็นไม่เกี่ยวข้องกับ command นะครับ อันนี้เขาแค่อธิบายว่ามันจะเป็นการ merge เดี๋ยว merge เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ TFTP server ถ้าเราอยากจะ backup จาก RAM มาลงที่นี่ เราก็บอก copy จาก run มา TFTP ถ้าอยากจะเอากลับคืนก็ copy จาก TFTP ไปที่ running แค่นั้นเองนะครับ บางทีจะ run บางทีจะ running ได้เหมือนกันหมดนะครับ ไม่มีผล อันนี้จาก NVRAM นะครับ แล้วก็ copy จาก TFTP server ไป start นะครับ หรือจาก start มายัง TFTP นะครับแล้วถ้าเกิดเราต้องการจะ format ให้ตัว NVRAM หรือทำการลบข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่ในนี้นะครับ ก็แค่ใช้คำสั่ง erase start แค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็คือ erase startup นั่นเองนะครับแล้วมันก็จะทำการลบทุกสิ่งทุกอย่างในนี้ออกนะครับ ทีนี้มาดูคำว่า merge หมายความว่าอะไรนะครับสมมติว่านี่คือ running config นะครับ ใน RAM เราเป็นอย่างนี้ เรามีข้อมูล gig 0อยู่นะครับ แล้วก็ gig 0/1ส่วนใน startup นะครับ เราก็บอกว่าเรามีข้อมูล gig 0/1นะครับ ซึ่งเป็น 172 ซึ่งต่างจากตรงนี้นะครับ แล้วก็บอกมี serial ใน startup เนี่ยไม่มี config ของตัว G gig 0/0เลย พูดง่ายคือ config 2 อันนี้ไม่เหมือนกันนะครับ พอเราบอกว่าเราต้องการ copy นะครับ TFTP นะครับ ไป running หมายความว่าเราต้องการ copy ตรงนี้ลงมาไว้ที่ running ใช่ไหมครับ ก็คือ copy จาก TFTP ลงไปที่ running ก็คือตรงนี้สังเกตว่าเป็น merge คำว่า merge หมายความว่ามันจะทำงานแบบ merge การทำงานยังไงอ่ะมาดู ผลของมันนะครับ ผลของการ copy ไอ้ตัวนี้มาทับตัวนี้ ไม่ได้หมายความว่าตัวนี้จะหายไป และมีไอ้ตัวนี้มาวางนะครับ ไม่ใช่ แต่มันจะมารวมกัน ก็คือตรงนี้ไม่เคยมี gig 0/0ใช่ไหมครับ ตรงนี้สตาร์ทที่0/1เพราะฉะนั้นของใหม่ก็จะกลายเป็นว่ายังมี0/0อยู่ แล้ว0/1มีเหมือนกัน แต่ตรงนี้เป็น 172 ตรงนี้เป็น 10 มันก็จะเอาตัวนี้มาทับนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 172 นะครับ แล้ว serial ตรงนี้เป็น no IP แต่ตรงนี้มันมี IP มันก็จะเอานี้มาทับ ตรงนี้ก็จะเกิดเลยเป็นมี IP นะครับ สรุปง่ายๆคือเอาตัวนี้มาทับ ถ้ามันซ้ำมันจะยึดตัวนี้เป็นหลักเอามาทับ แต่ถ้าไอเนี้ยไม่เคยมีปรากฏอยู่ในนี้มันก็จะยังมีค้างอยู่นะครับ นี่คือลักษณะของการ merge นะครับ ต่อมาอันนี้คือ copy running ไปที่ TFTP อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ พอเราสั่งนี้เสร็จปุ๊บ มันก็จะถามต่อแล้ว TFTP server ล่ะ ชื่อ IP อะไร แล้วก็ระบุไป แล้ว destination file name จะเอาตั้งชื่อไว้ว่าอะไร แล้วก็ระบุไปนะครับ หรือจะ copy จาก TFTP กลับมาที่ running เคสนี้คือเคสที่ใช้ IPv6 ก็แค่ใส่ IP ที่เป็น IPv6 นะครับ แล้วก็เลือก source file ที่อยู่ใน TFTP server แค่นั้นเองนะครับ จะเห็นนะครับว่าจริงๆ แล้วการ manage ทั้ง IOS แล้วก็ config file จะตรงไปตรงมานะครับ ก็ copy แล้วก็บอก source แล้วก็ destination นะครับ ทีนี้ในกรณีพิเศษนะครับ สมมติว่าเรามีการ config ให้ตัว password ในการเข้า enable mode นะครับ แล้วเราดันลืมนะครับ Cisco เองก็มีช่องทางในการ reset password นะครับ ก็ให้ทำอย่างนี้นะครับ วิธีการก็คือจะต้อง boot ให้ตัวอุปกรณ์ก่อนนะครับ ให้เข้าไปอยู่ใน Safe Mode คล้ายๆ Windows Safe Mode ในที่นี้ก็คือ ROMmon นี่นะครับ ก็ทำการ switch off router นะครับ แล้วก็ switch on ขึ้นมา แล้วก็ให้ไปกด break นะครับ ปุ่ม break บนคีย์บอร์ดเนี่ยนะครับ ก็เพื่อที่จะเข้าให้ตัว ROM monitor mode นะครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ step แรกเราจะต้องเปลี่ยน config ตรงนี้เป็น 2142 นะครับ 2142 เพื่อที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมการบูตตัว startup config ของมันนะครับ พอเปลี่ยนเสร็จปั๊บนะครับ ก็ทำการ reset มันก็จะเราเตอร์ก็จะเริ่มทำการบูตนะครับ แล้วมันก็จะเข้าสู่ตรงนี้ให้เลยพูดง่ายคือเปลี่ยนไอ้ตัวนี้ปุ๊บมันจะข้าม password ให้นะครับ แล้วก็จะเข้าตรงนี้แล้วก็พิมพ์คำว่า enable เข้ามาได้เลยนะครับ พอพิมพ์ enable เสร็จปุ๊บนะครับ ตอนนี้ใน running หรือใน RAM จะไม่มี config ใด ๆ เหลืออยู่นะครับ เพราะว่ามันไม่มี config เราถึงสามารถเข้าตรงนี้ได้ถูกไหมครับ จากนั้นนะครับพอเราเข้ามาเรียบร้อยเสร็จปั๊บนะครับ เราก็ทำการ copy ไอ้ตัว config นะครับที่อยู่ใน startup ที่เราเคยเก็บเอาไว้เนี่ยนะครับ ให้มาอยู่ใน RAM ซึ่งตอน copy มาเนี่ยไอ้ password จะตามมาด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ password มันจะตามมานะ ส่วนอันนี้เป็นการ bring up no shutdown อันนี้คือ interface สมมติว่าเราต่อเข้ากับ TFTP นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ต่อก็อันนี้ข้ามขั้นตอนนี้ไปก็ได้นะครับ หลังจากที่เรา Copy มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับอย่าเผลอออกจากโหมดนี้เด็ดขาดนะครับ เพราะถ้าออกปุ๊บ ตอนจะเข้า enable เข้ามาอีกทีมันจะถาม password ละ เพราะเราเอา copy จาก startup มา running ซึ่ง startup มันจะเป็น config เก่าที่มี password ตัวเก่าอยู่ใช่ไหมครับ ตอนนี้นะครับ พอเรา copy มาลง RAM ปุ๊บนะครับ password ก็อยู่ใน config เรียบร้อย แต่บังเอิญว่าเราเข้ามาในโหมด enable แล้ว เราก็เลยไม่จำเป็นต้องใส่ password อีกรอบหนึ่งนะครับ step นี้เราก็ทำการเข้าไปที่โหมด config terminal แล้วก็เปลี่ยน password ซะนะครับ พอเปลี่ยน password เสร็จปุ๊บ คราวนี้เรารู้แล้วนะครับว่า password คืออะไร ต่อให้ออกมาแล้วเข้า enable ใหม่ก็จะเข้าได้นะครับ แล้วก็ก่อนจะจบกระบวนการอย่าลืมเปลี่ยนค่า config register กลับไปเป็นค่าเดิมก็คือ 2102 พอเมื่อกี้เราเปลี่ยนเป็น 2142 เปลี่ยนจากเลข 0 มาเป็นเลข 4 เนี่ยนะครับ จะทำให้ตัวนี้เนี่ยการบูตเนี่ยมันจะไม่โหลด IOS นะครับทำให้เราสามารถข้าม step นี้ได้นะครับ ก็หลังจากที่เปลี่ยน config register เสร็จปุ๊บนะครับ ก็อย่าลืม เพราะว่าเรา set password ใหม่เรียบร้อยใช่ไหมครับ ก็จะต้อง copy จาก RAM กลับไป NVRAM นะครับ แล้วในไอ้ password เก่าที่อยู่ในตัว NVRAM เนี่ยก็จะถูกทับด้วย password ใหม่ที่เราเพิ่งใส่เข้าไปเมื่อกี้นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ก็ถือว่าเป็น step ที่ใช้ในการ recover password กรณีลืม password นะครับ อาจจะมีคำถามอย่างนี้ถ้าเกิดใครอย่างนี้ ถ้าเกิดใครรู้ก็ทำได้ใช่ไหมคำตอบก็คือใช่ครับ ถ้าใครรู้ก็จะทำได้ เขาเพียงแค่ไป ทำตาม step ที่ว่า reboot router ทีหนึ่งนะครับ ทีสองทีก็ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการป้องกันไม่ให้คนเข้าไปถึงหน้าเราเตอร์ได้นะครับ ก็เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเราเอาเราเตอร์เข้าไปไว้ในตู้แล้วก็ต้องไม่ลืมนะครับในการจะใส่กุญแจปิดตู้ไว้ด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็ถือว่าจบ Chapter นี้นะครับในการ manage ตัว IOS แล้วก็ manage ตัว Startup Config นะครับ ก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ